ถ้าพูดถึงเครื่องมือช่างตัวแรกๆที่เราควรจะมีไว้ใช้งานก็จะเป็นพวกสว่านทั้งแบบมีสายหรือว่าไร้สายก็ตามแต่ ตัวถัดมาก็คงจะหนีไม่พ้นเครื่องเจียร์4นิ้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตัดขัดเจียต่างๆ วันนี้ผมก็มารีวิวแนะนำให้ชมเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวจะเป็นเครื่องเจียร์4นิ้วไร้สาย มอเตอร์ไร้แปรงถ่านจาก TEH Tool for Every Home สำหรับเครื่องมือช่างแบรนด์นี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีน่าใช้งานแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบตัวเปล่าอย่างเดียวนะครับผมไม่สั่งแบตเตอรี่ไม่สั่งแท่นชาร์จมาเพราะว่าผมมีใช้งานอยู่แล้วเขาก็จะมีแยกขายนะครับทั้งแบบตัวเปล่าหรือจะมาเป็นชุดก็มีเช่นกัน ซึ่งตัวเปล่าอย่างเดียวเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาทเท่านั้นเองนะก็ถือว่าราคาดีเลยทีเดียว ก่อนที่จะแกะกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ TEH เนี่ยปกติก่อนหน้านี้เขาจะผลิตเครื่องเจียไร้สายออกมาเฉพาะตัว 5 นิ้วเท่านั้นนะครับ ใช้สำหรับพวกฝรั่งมือใหญ่ๆนะรหัสของเขาก็จะเป็น LG 125 แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยที่ผมถือในมือเนี่ยจะเป็นรุ่นที่พิเศษออกมา โดยใช้รุ่นเดิมเป็นแกนหลัก แล้วก็ทำเป็นตัว 4 นิ้ว รหัสจะเป็น LG 125 แล้วก็เพิ่มคำว่า N ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ในส่วนของแกนนะครับ แกนที่ล็อกในส่วนของใบตัดใบเจียต่างๆพวกนี้มันจะเป็นขนาด M10 นะสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยก็คือตัว 5 นิ้ว แกนมันจะเป็น M14 นะครับ ดังนั้นแล้วในส่วนของกล่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับรุ่นเดิมนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว 4 นิ้วแล้วนะครับ พอเปิดออกมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของคู่มือนะครับ ซึ่ง TEH เนี่ยเขาก็จะมีการรับประกันให้ด้วยนะ นี่ครับคู่มือ การใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าให้รายละเอียดที่ดีเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นแบบหลากหลายภาษานะ แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็อ่านทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ประแจขันใบนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเครื่องหรือว่าการ์ดป้องกันสะเก็ดมาให้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ มีความหนาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว แล้วก็จะให้ในส่วนมือจับมาด้วยนะครับ TEH อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นยาง อ๋อใช่นะครับ จะเป็นยางนะ แล้วก็ทำ texture เวลาจับมันก็จะจับได้ถนัดมือกันลื่นด้วยนะครับ เรามาดูตัวเครื่องแบบใกล้ๆ แล้วก็ชัดๆกันนะครับ นี่ การประกอบรายละเอียดต่างๆ นี่ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ และที่สำคัญเห็นได้อย่างชัดเจนมากก็คือขนาดของตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดมากจริงๆนะครับเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนมือจับตรงนี้นะ นี่ เราสามารถจับได้แบบเต็มไม้เต็มมือมากนะครับ ขนาดนี้ต้องบอกว่าเหมาะสมมากนะครับสำหรับผู้ใช้งานชาวเอเชียโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ ผม insert วิดีโอเปรียบเทียบให้ดูสักนิดหนึ่งตัวสีเขียวสีแดงนะมาเทียบให้ดู อย่างตัวสีเขียวนะครับ ขนาดด้ามจับก็จะใหญ่อยู่พอสมควรจับได้ไม่มิดนะครับ สีแดงจะขนาดเล็กลงมาไอตัวนี้จับได้มิดมากขึ้น มาดูตัวสีดำของ TEH กันบ้างนะ ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าจับมิดได้อย่างสบายเลยนะครับ เนี่ยขนาดมันเล็กกระทัดรัดแต่ว่ามันก็ให้ความแข็งแรงที่ดีนะในส่วนด้ามจับเพราะว่าเป็นพลาสติกเนื้อแน่น ๆ เลย อันนี้เรามาเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีความต่างกันชัดเจนนะครับ อย่างสีเขียวสีแดงเขาจะเป็นสวิตช์แบบบีบนะ แล้วก็ของ TEH ก็จะเป็นสวิตช์สไลด์ขึ้นแบบนี้ ก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง มันสามารถที่จะใช้งานได้ 3 ระดับความเร็วนะครับ 3,500 6,000 แล้วก็ 9,500 รอบต่อนาที ในส่วนของมือจับตรงนี้ก็จะมีการหุ้มยางนะครับ แล้วก็ทำเป็นลวดลาย texture แบบนี้ ช่วยจับได้แน่นถนัดมือดีมาก นี่ก็เป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็ในส่วนของแกนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นขนาด M10 นะครับ ถ้าหากว่าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็น M14 ไอตัวนี้จะเป็น M10 ก็จะเป็นขนาดที่เครื่องเจียร์4นิ้วโดยทั่วไปเขาใช้งานอยู่ ด้านข้างเขาก็จะมีโลโก้ปั๊มนูนขึ้นมานะครับ TEH Tool for Every Home มอเตอร์ที่ให้มาก็จะเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับ brushless motor แล้วในส่วนท้ายตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่องนะครับสำหรับดูดอากาศเข้าไปเพื่อที่จะเอาไว้ระบายความร้อนภายในตัวเครื่องนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเวลาทำงานแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีความร้อนสะสมอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาช่วยในเรื่องการระบายอากาศหรือว่าระบายความร้อนภายในได้ดีเลย มันก็จะดูดอากาศจากตรงนี้นะครับ มีสองข้างเลยนะ แล้วก็ผ่านขึ้นมา แล้วก็มาออกด้านบนตรงนี้ จะเห็นได้ว่าช่องระบายอากาศค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ดังนั้นแล้วเวลาเราใช้งานต่อเนื่องนานๆเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะไม่ร้อนมากนั่นเอง และในส่วนตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีตะแกรงนะครับ เอาไว้สำหรับป้องกันพวกเศษวัสดุต่างๆ ที่จะเข้าไปในตัวเครื่องได้ด้วย แบตเตอรี่ที่ผมจะมาใช้งานร่วมกันก็จะเป็นของ TEH ตัวนี้ซึ่งผมมีใช้งานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 4 แอมป์นะครับ สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่แบบนี้ได้เลย โดยที่แท่นชาร์จก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราสั่งเป็นตัวเปล่าอย่างเดียว 1,490 แต่ถ้ามาเป็นครบเซตแบบนี้เนี่ยคือได้แบตเตอรี่ 4 แอมป์พร้อมกับแท่นชาร์จมา ราคาจะอยู่ที่ 2,590 บาทเท่านั้น เดี๋ยวลองใส่แบตเข้าไปแล้วก็เปิดให้ฟังเสียงดูสักหน่อยนะครับ เสียงนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ มันจะเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ขึ้นมา นี่คือระดับที่1นะครับ เราก็ปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะบางงานเราอาจจะต้องการการใช้งานที่รอบต่ำๆหน่อยเราก็ปรับระดับที่1ก็พอนะครับแต่ว่าบางงานเนี่ยต้องการความแรงแล้วก็รอบที่มันจัดเราก็ปรับให้สูงสุดก็คือเบอร์3ไปเลยเดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนกาดบางใบเข้าไปนะครับแล้วก็ขันสกรูตัวนี้คลายออกมาจากนั้นก็ใส่เข้าไปได้เลย ใช้ไขควงนะครับในการขันเข้าไป แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับในส่วนของมือจับตรงนี้เนี่ยจะสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านฝั่งนี้ก็ได้หรือจะใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปแบบครบเซตนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทั้งในส่วนแบตเตอรี่มือจับเสริมแล้วก็การ์ดป้องกันนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือใส่พวกใบเจียใบตัดนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับน่าใช้งานเลยทีเดียว จับได้ถนัดมือดีมากนะครับเดี๋ยวไงผมเอาไปใช้งานให้ชมกันนะสำหรับตัวนี้ มาเริ่มต้นที่งานเจียกันก่อนเลยแล้วกันอันนี้ใส่ใบเจียขนาด4นิ้วแบบหนาเข้าไปนะครับก็เอาไว้เจียชิ้นงานต่างๆพวกงานเหล็กเวลาเราเชื่อมต่างๆแล้วก็รอยมันอาจจะไม่ค่อยเรียบเนียนนะเราก็ใช้ตัวนี้ในการเจียเก็บได้เลย ในเรื่องของงานเจียนะครับตัวนี้นี่ต้องบอกว่ามันเจียงานได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเรากดเข้ากับชิ้นงานเนี่ยรอบมันจะไม่ drop มากเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าความแรงของมันนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ เวลาเรากดใช้งานรอบมันไม่ drop เนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วเพราะว่ามันก็จะกินเนื้องานหรือว่าชิ้นงานได้ดีด้วยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับใบเจียด้วยนะใบเจียก็ต้องมีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับ อันนี้เจียออกมาเรียบเนียนสวยงามแบบนี้เลยนะ ถัดมาเอามาใช้งานในรูปแบบของการตัดกันบ้างใส่กับใบตัด4นิ้วนะครับแบบบางตัวนี้เอาไว้กับงานตัดเหล็กตัดโลหะทั่วไป อันนี้ผมก็ปรับความเร็วรอบสูงสุดนะอยู่ที่ 9,500 รอบต่อนาทีก็จะเป็นระดับที่3นะครับจะเห็นได้ว่าเวลาเรามาตัดกับชิ้นงานเนี่ยจะตัดได้เร็วด้วยนะครับ มาดูจุดนี้กันบ้าง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดน่าสนใจ เพราะว่าตอนที่ผมทำการตัดไปจนสุดเหล็กมันจะหนีบใบนะครับ พอหนีบปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดการทำงานให้แบบอัตโนมัติเลย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบป้องกันการดีดกลับหรือว่า kickback control นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ตัวเครื่องเขามีมาช่วย save เราอีกชั้นหนึ่งนะฮะเพราะปกติเราใช้งานเราก็ระวังอยู่แล้ว อันนี้เครื่องก็ช่วยระวังให้เราด้วย เปลี่ยนมาใช้งานเป็นใบตัดกระเบื้องตัดปูนกันบ้างนะครับสำหรับการตัดปูนตัดกระเบื้องต่างๆ มันก็จะมีฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะ ดังนั้นเวลาจะใช้งานก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ใส่แว่นตาแล้วก็ปิดจมูกให้เรียบร้อยนะ เนี่ยตัดผ่านได้อย่างง่ายดายสบายมากเลยนะครับอ่ะมาลองตัดกระเบื้องกันดูบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ทดสอบทดลองใช้งานมาหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับเครื่องเจียรไร้สายมอเตอร์ไร้แปรงถ่านจาก TEH ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันน่าใช้งานมากเลยทีเดียวตัวเล็กๆนะครับ จับได้แน่นกระทัดรัดดีมาก แต่ว่าเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับความแรงนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะมอเตอร์ brushless รอบสูงถึง 9,500 รอบต่อนาที เวลาใช้งานในงานตัดงานขัดงานเจียต่างๆ เวลาเรากดเข้าไปกับชิ้นงานเนี่ยรอบมันก็จะ drop ไม่มาก ช่วยการทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ราบรื่นดีมาก แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยเสริมมาให้เราด้วยนะครับ ก็คือ Kickback Control ช่วยให้เราทำงานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ท่านไหนที่ดูแล้วนะครับ แล้วก็สนใจอยากได้ไปใช้งานสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวเปล่าหรือซื้อเป็นชุดเขาก็มีเช่นกัน สามารถดูได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์สินค้าไว้ให้ ชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันสำหรับคลิปนี้ผมมารีวิวให้ชมกันพอสมควรก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน คลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ